สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ อ่าวันนี้เราก็มาดูนะคะ การทำงานของควานช้างนะ ดูพี่ต้นอ้อเป็นอะไรตบมือใหญ่เลย ฮะ เป็นอะไรพี่ต้นอ้อ ดูนะคะ เขาเก็บมูลกันนะคะวันนี้ นี่ การทำงานต้องมีเถียงกันนะคะนี่ <laughs> เออมายืนขวางทางนะคะนี่ พรรษา โยนต้นอ้อยให้แม่กำไร ของหนูนั่นน่ะ โยนให้แม่กำไรทำไมเอาของหนูมา โน่นโน่นจะไปยื้อเอาคืนนะคะนี่ จะไปยื้อเอาคืน ของหนู <laughs> ดูท่ายืน นิ่งๆนะคะนี่ หนูไม่ถอย หนูไม่ถอยบอกเขาอะ เอาอ้อยหนูโยนทิ้งอะหนูไม่ถอย โอ้กัดมือใหญ่เลยนะคะ เนอะเนอะเนอะเอ้ยอยากมีเพื่อนนะคะ นี่นะสุพรรษานะคะนี่ โน่น จะกินเหล็กแล้ว หนูหิวแล้วหนูจะกินเหล็ก มีอะไรให้หนูกินไหมเนี่ยหนูจะกินเหล็กแล้วนะเนี่ย <laughs> เห็นเขามุดออกรีบหนีนะคะสุพรรษา อือหือ มีแต่คนไม่ดื้อเลยนะคะ นี่แม่กำไร วันนี้ไปเถียงกับกับยักษ์น้อยแล้วนะคะควานศิลป์ นี่พี่ต้นอ้อก็อยากร่วม <laughs> มีแต่คนไม่ดื้อนะคะนี่
มา อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้แม่ควานนะครับ ดูนะครับยักษ์น้อยยักษ์น้อย ยักษ์น้อยทางนี้ก็ต้นอ้อนะครับโอ้โหยักษ์น้อยต้นอ้อนะครับยักษ์น้อยต้นอ้อทำอะไรครับนี่ ต้นอ้อก็จะเล่นรถไถนะครับ ส่วนยักษ์น้อยก็กลับขี้ดินโอ้โหโยนมาแล้ว โอ้ยแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ส่วนต้นอ้อก็จะเล่นรถไถนะครับ ส่วนยักษ์น้อยก็ เอาเอา เริ่มมันจะอันนี้บันเทิงกันแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวดู ดูนะครับวันนี้จะได้เก็บหรือไม่ได้เก็บนะครับตั้งท่ารอแล้ว เอาเอาจะยุนหรือว่าจะนอนดีครับโอ้โห มีสะดุ้งครับมีสะดุ้ง อ่า ส่วนต้นอ้อก็ ส่วนต้นอ้อก็จะเล่นรถรถเข็นนะครับนี่ ส่วนยักษ์น้อยก็จะโยนดิน <laughs> เอ๊ะ โอ้ยขึ้นบนดีกว่านะครับโอ้โห งานนี้งานนี้ทั้งจะเล่นดินทั้งว่าจะเล่นรถใสนะครับงานนี้ โอ้ ส่วนเจ้ายักษ์น้อยก็ไม่ยอมนะครับส่วนต้นอ้อก็เก็บไปกินแล้วครับ งานนี้ต้องมีเฮนะครับนี่ <laughs> ไม่ไม่รู้ว่าจะระวังใครนะครับทั้งต้นอ้อทั้ง ยักษ์น้อยนะครับนี่ อ่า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 ยักษ์น้อยก็จะหยอกบ้างไม่หยอกบ้างนะครับ ส่วนต้นอ้อก็ดึงลงแล้วนะครับ ทางแม่ควานก็เอาขึ้นรถเข็นส่วนต้นอ้อก็ดึงผู้ดึงลงนะครับนี่สงสัยจะไม่เสร็จง่ายนะครับงานนี้ เอายักษ์น้อยก็มีออกท่ารีรานะครับ ยักษ์น้อยก็มีออกท่ารีรานะครับ <laughs> กล้าบ้างไม่กล้าบ้างนะครับ <laughs> ลอย ยักษ์น้อยบอกว่าหยอกหยอกเฉยๆโอ้ย ยักษ์น้อยบอกว่าหยอกหยอกเฉยๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ แม่ควานก็โกรธแล้วนะครับบอกว่ายักษ์น้อยวันนี้อดหญ้าแน่ๆ อดแท้ๆครับว่าอดแท้ๆอย่าไม่อดครับไม่อด นี่ส่วนต้นอ้อก็หว่านปุ๋ยรอฝั่งนี้นะครับนี่ ได้หญ้ามากินด้วยนะครับก็ <laughs> ดู นี่นะครับ วันนี้ อันนี้ก็ให้แม่ควานทำงานบ้างนะครับ ดูหน้านะครับออกหืยเลยนะครับ <laughs> ดูดูดูยักษ์น้อยก็เริ่มจะอ้อนแล้วนะครับ เอ้ยมาอีกแล้วแบบนิ่มๆนวลนวล อ่า แม่คอนบอกว่าขยะตรงนี้ไม่หมดสักทีนะครับนี่ ยักษ์น้อยก็เล่นประจำเลยนะครับนี่ ส่วนต้นอ้อก็ คนหนึ่งเอาขึ้นคนหนึ่งดึงลงนะครับ เดี๋ยวใส่อาจจะไม่เสร็จง่ายนะครับนี่ อ่ะเสร็จไม่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ควานมาประชาสัมพันธ์ต่อเลยนะครับอ่ะ เอ้ยอ่ะ อ่า สงสัยงานนี้จะไม่เสร็จนะครับนี่ไม่ใช่หมูหมูนะครับ ยากจริงๆนะครับนี่ <laughs> เขาบอกว่าหนีแล้วเขาว่าไม่อยู่แล้วตรงนี้ อ่ามาทางแม่กำไรบ้างนะครับ แม่กำไรก็นิ่งๆนะครับสุพรรษาก็จะไม่ยอมนะครับไม่หยอกด้วยนะครับนี่ แต่แย่งดูดูดูจะแย่งคาดไหมครับนี่ จะแย่งคาดไหมครับนี่ อ่ะ <laughs> อ่ะสุพรรษาไม่สนใจแล้วไปแล้วไปอาลาดแล้วไปอาลาดเลยนะครับนุ่น ไปโอ้ยไปภูเล็กดีกว่าคนวะ อยู่นี่แม่ควานไม่ได้เข้าไปกวาดข้างในนะครับเพราะควานกวาดมาไว้ข้างนอกนะครับ ก็ปล่อยให้แม่ควานกวาดใส่รถเข็นนะครับ เป็นไงครับ ฮะ โอ้ยเก็บขยะสองกองว่าปวดเอวครับ พ่อฟังทำทำมันไม่เห็นบุญนะครับนี่ อันนี้ทำนิดเดียวว่าปวดเอวเอ้าปวดเอวก็ถือเอา
พ่อควานก็จะมาเก็บต่อนะคะเนาะ ไม่ไหวนะคะไม่ไหว เพราะว่า <laughs> ไม่ไหวนะคะสู้พ่อควานไม่ได้นะคะพ่อควานทำต่อนะคะเนาะ โน่นนะคะโน่น อื้ออีกแล้วควานศิลป์ยักษ์น้อย ค่ะโน่น นี่นะคะควานศิลป์ก็เก็บมูล ทางนี้ก็โยก นะคะสุวรรษา ทางนู้นแม่กำไรนะคะนี่เก็บทางนี้นะคะจะเก็บง่าย จะเก็บง่ายกว่าฝั่งทางนู้นนะคะนู่น ฟังทางนู้นนะคะ จะเก็บจะเก็บยากนะคะ เสี่ยงเสี่ยงต่อการอ่าได้ของของฝากกับของแจก ได้ของฝากนะคะทางนู้น เสี่ยงก็คือ อ่าอาจจะได้แป้งพับ <laughs> แป้งพับหรือแป้งฝุ่นนะคะ กลับบ้าน <laughs> หรือไม่ก็ได้ต้นหญ้านะคะเนาะ <laughs> ทางนู้นนะคะนู้น จะยากนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่า อ่า เก็บฝั่งทางนี้นะคะ นี่ ทางนี้ก็จะง่ายนิดนึงนะคะนี่ อ่าแม่กำไรกับพี่ต้นอ้อนะคะ ทางนี้ก็ อ่ะ ง่ายบ้างยากบ้างเนาะ เพราะว่าชอบหยอกนะคะนี่ฮะเพื่อนหยอก <laughs> เสร็จแล้วนะคะหนูควานสิงเขาเก็บแป๊บเดียวนะคะ เรานี่เก็บนานนะคะ คนนู้นง่ายสุดนะคะหนูแม่กำไรนะคะ แม่กำไรนี้จะเก็บง่ายสุดนะคะนี่ นี่แม่กำไรนะคะ นี่ คนสวยนะคะนี่เจ๊ถังแห่งซุ้มสีซับไทยนะคะนี่ แม่กำไรนะคะแม่อ้วน แม่อ้วนนะคะนี่แม่กำไรแม่อ้วน ดูนะคะตาสวยนะคะแม่กำไร <laughs> สาบอกว่ามาเล่นกับหนูบ้างสิ <laughs> สา